โรยลงไปเลยโอ้ นี่น้ำลายแตกเลยครับผม อ่ะ ซัดรถ ขออนุญาตใส่มือครับ สวัสดีครับผมสวัสดีทุกท่านนะครับผมมาพบพ้อกับผมอีกแล้วนะครับกับช่องแนวอยู่แนวกินนะครับผมเอานะครับวันนี้ บรรยากาศยามแลงๆนะครับหลังจากเลิก จากเวียกจากงานมานะครับผม ก็เป็นสีหิวเขานะครับก็หาแนวอยู่แนวกินก็ได้เมนูง่ายๆครับนี่ ของแซ่บนะครับบ้านเฮานะครับก็คือตำบักหุ่งนะครับหรือว่าส้มตำนั่นเองนะครับผมมาบ่ต้องบอกหลายอย่างห้างนะครับกิน หาข้าวหาปลามากินแซ่บๆนำกันครับผม เอานะครับ วันนี้ก็ได้นี่นะครับผมที่เด็ดเลยครับแนวมากลับนะครับก็จะเป็น กุ้งฝอยนะครับ เป็นเพื่อนกุ้งฝอยปกติเพราะว่าบ่บ่เต็ดแล้วก็เลยเบิ่นกุ้งเต้นนะครับผม พอดีได้มาแต่ มื้อเช้าแล้วนะครับแต่ว่าน็อกฟิตไว้นะครับวิธีการที่เราอยากกินอ่าให้มันสดๆใสๆไว้ก็คือได้มาตัวเป็นๆนะครับ น็อกใส่ฟิตไว้นะครับผมแล้วเราค่อยมาทำการล้างในน้ำเกลือในน้ำโซดาออกนะครับมันได้กินอย่างแซ่บเลยครับผมเอ้าก็คือเว้ายาวแท้ นี่นะครับ โรยลงไปเลยโอ้ นี่น้ำลายแตกเลยครับผม เอา ซัดรถ ขออนุญาตใส่มือครับ อืม อืม ใส่เลยครับ อืม นี่ครับ ก็ได้ข้าวสวยมากับพร้อมนะครับผม กันแก้แสบท้องได้นะครับ มีข้าวกับน้ำนะครับเดี๋ยวห้องคอยสิอิ่มโดนนะครับแล้วก็คอยสิบ่แสบท้องนะครับ อืมเดี๋ยวข้ามมันใหญ่โลดแนวแสบนะครับ อืม อืม กินคำได้ก็แซ่บคำนั้นนะครับผม ส่วนจะได้กินนะครับกุ้งฝอยนี่สั่งล่วงหน้านะครับ ก็จะได้กินนะครับผม อืม อืม เนี่ยเบิดนะครับ <laughs> อืมอืม มันแหนบมะเขือเทศเอาไว้นะครับ อืม ม้วนปัก ด้วยกับน้ำสิเนี่ย <coughs> เอาหยอดไอพร้อมนะครับผม <laughs> กินเขาอยู่กับไอบัดนี้เนี่ย อืม ขออนุญาตเสียดก่อนได้ครับผม ครับกุ้ง ใส่ลงไปอีก แซ่บนะครับ คันบ่เผ็ดก็สิบ่แซ่บนะครับ จวดจัด
ประกาศก่อนว่านะครับครอบครัวบริจาค หนึ่งร้อยบาท คุณแดง มานอกนะครับครอบ ครอบครัวนะครับบริจาค แม่อนุวัน อาสาวัน ครอบครัวบริจาค หนึ่งกระสอบ แม่แสงรุนะครับครอบครัวบริจาค พ่อสำเนียง แม่มูลมาก็ ครอบครัวบริจาคข้าวเปลือกหนึ่งกระสอบ พ่อ ครอบครัวบริจาคข้าวเปลือก หนึ่งกระสอบ พ่อลาศรีเดชะครอบครัวบริจาค ข้าวเปลือกหนึ่งกระสอบ คุณชาตรีแสงกล้า ครอบครัวบริจาค หนึ่งร้อยบาท ครอบครัวบริจาคข้าวเปลือก หนึ่งกระสอบ น้องไล่นะครับ น้อยหน้านะครับครอบครัวบริจาค หนึ่งร้อยบาท เริ่มเลย การที่ป้านะครับครอบครัวบริจาค ข้าวเปลือกหนึ่งกระสอบ อืม ครอบครัวบริจาคหนึ่งร้อยบาท พ่อแม่ แม่แสงจันทร์ กลางนะครับพร้อมครอบครัวบริจาค เป็นจำนวนเงินสองร้อยบาท คุณพ่อบุญเลิศเทียนทิพย์พร้อมครอบครัวบริจาคหนึ่งร้อยบาท
เอานะครับผม การที่เรากินอาหารนะครับเวลาเคี่ยวเวลาหย่ำนะครับเราต้องเคี่ยวให้มันแหลกๆนะครับ เวลา กระเพาะเราย่อยหรือว่าทำงานนะครับก็สิทำงานได้เต็มที่นะครับร่างกายก็สิดูดซึมสารอาหารที่เรากินเข้าไปได้ดีที่สุดคือกันนะครับผม เวลาเรากินข้าว อ่ากินอาหารแล้วนะครับ เราก็ต้องตามด้วยน้ำนะครับผม การกินน้ำของคนเท่านั้นนะครับโดย ก็ต้องกิน บ่ต่ำกว่าถึงหกถึงแปดแก้วนะครับหรือว่าประมาณสองลิตรนะครับในแต่ละมื้อนะครับผม เอานะครับ มันกินน้ำลงไปมันสีอิ่มเขาเก่าๆนะครับผม คนเฮานะครับว่าสิหิวส่ำใดนะครับก็สิกินได้ส่ำอิ่มนะครับผม เอาละครับสำหรับท่านใดที่ อ่าได้รับชมคลิปนะครับได้ถึกอกถึกใจนะครับ ได้รับความบันเทิงนะครับก็ขอฝากนะครับผมขอฝาก กดติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์เข้ามาคอมเมนต์เว้านัวหัวม่วนนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับ ทางผมและก็กับทางช่องเฮานำแน่เด้อครับผม ถ้ามีกิริยาวาจาใดบ่เหมาะสมก็ กราบขอโทษขออภัยนำครับผม สุดท้ายนี้นะครับขอให้ท่านที่อ่าได้รับชมคลิปนะครับขอให้อยู่ดีมีแห้งครับเฮงๆปังๆมันๆนะครับตลอดปีแล้วก็ตลอดไปนะครับขอให้มีเหี่ยวมีแห้งครับ สู้กับ การกับงานนะครับสู้กับปัญหาที่เข้ามานะครับผมสู้ไปพร้อมกันสู้ไปนำกันคือเก่านะครับผม สำหรับคลิปนี้ขอฝากบรรยากาศไว้ส่ำนี้ซะก่อนนะครับไว้พบกันคลิปหน้านะครับว่าเฮาสิมีเมนูแซ่บๆอิหยังมาสู่เบิ่งสู่กินอีกคือเก่านะครับผมสวัสดีหลายๆครับ คัก